สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขก็จะมาพบกับ Ritta บ้านเฮาสตอรี่หรือสาวลาวในป่าแคนาดาเนาะสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็จะพามาเที่ยวในตัวเมืองสะหวันนะเขตนั่นเองสำหรับพญานาคองค์นี้เนาะก็เพิ่งสร้างแล้วทุกคนมาเด้อมาเบิ่งนำพอได้ย่างเข้ามาแล้วเนาะก็จะมีคนขายแบบดอกไม้พวงมาลัยอีหยังประมาณนี้เนาะธูปเทียนให้ทุกคนที่มาเที่ยวหรือมาแบบวิ่งออกกำลังกายในยามเย็นหรือยามแลงในริมฝั่งโขงนี่เนาะได้กราบไหว้และสักการะหรือบูชาพญานาคนั่นเองเนาะองค์ใหญ่แล้วก็งามคักหลายเนาะสำหรับองค์พญานาคองค์นี้นั้นสำหรับครอบครัว Ritta เนาะก็บ่เคยเห็นองค์พญานาคทั้งใหญ่และงามและสบายตาขนาดนี้เนาะทุกคนก็เลยพากันแบบย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆอีหยังแบบนี้เนาะแฮ่งเบิ่งใกล้ๆก็แฮ่งงามบรรยากาศก็ดีคักหลายที่สำคัญก็บ่ร้อนนำบรรยากาศเย็นสบายเลยตอบกับแสงพระอาทิตย์ยามแลงส่องลงมาใส่พญานาคแบบนี้ทุกคนแฮ่งเบิ่งก็แฮ่งงามแบบโอ้โหสบายหูและในระหว่างที่ยืนถ่ายวิดีโออยู่นั่นก็อดที่จะขอพรบ่ได้เนาะเพราะว่าพระอาทิตย์ส่องแสงมาใส่พญานาคแบบนี้ถ้าขอพรคือจะศักดิ์สิทธิ์คักและได้หันกล้องมาอีกมุมหนึ่งมาอีกมุมหนึ่งเนาะเห็นพี่เวลเลียมลูกชายคนโตอยากถ่ายรูปคู่กับพญานาคก็จัดไปให้สักรูปหนึ่งได้ถ่ายรูปให้ผู้ชายทั้งสามคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เลยได้ย่างเข้ามาใกล้ๆมาเบิ่งลูกแก้วที่เขาประดับพญานาคเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะสวยงามมากเลยยิ่งเบิ่งใกล้ๆก็ยิ่งงามเนาะมีทั้งสีสีเลยเนาะแวววาวแบบตอบกับแสงแบบพระอาทิตย์ที่ส่องมานี่งามคักหลายพอเหมือนเฮาได้ไหว้ขอพรและเบิ่งพญานาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเหมือนเฮาก็จะพากันย่างไปตามริมแม่น้ำโขงแบบนี้เลยเนาะก็จะมีแบบว่าที่เขาประดับในต้นไม้เนาะจะเป็นซุ้มไก่ที่เขาประดับมันก็แปลกหูแปลกตาดีคักไดบ่ฮู้ว่าความหมายของเขาคือจั่งใดเนาะแต่มันก็แบบสวยอีกแบบหนึ่งอีหยังแบบนี้เนาะบรรยากาศก็ดีดีและเพิ่นที่ยืนถ่ายอยู่หว่างเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นหมู่ของสามีนั่นเองเนาะทุกคนและในระหว่างนี้เนาะเหมือนเรากำลังจะย่างไปที่ตลาดแลงริมแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะและสำหรับตลาดแลงริมแม่น้ำโขงหว่างนี้เนาะเขาก็จะมีเก้าอี้มีโต๊ะมีอิหยังให้นั่งเนาะแล้วก็มีอาหารหลากหลายอย่างเนาะที่จะให้นักท่องเที่ยวเนาะหรือผู้คนมากินข้าวแลงแบบนี้เนาะให้เลือกกินตามสบายเลยเพราะว่ามีครบทุกอย่างที่อยากจะกินนั่นเองสำหรับน้องวินสตันเนาะก็ขี่คอพอเลยก็สบายเลยบ่ต้องย่างอีหยังแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเมื่อยย่างๆมาเบิดมื้อแล้วและนี่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นตลาดแลงริมฝั่งโขงของสะหวันนะเขตหลังจากได้ย่างชมตลาดริมฝั่งโขงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเหมือนเฮาก็จะพากันข้ามถนนเพื่อไปที่ตลาดลาวเจริญนั่นเองและนี่ก็จะเป็นตลาดที่แบบมีจุดขายอีกตลาดหนึ่งเนาะทุกคนตลาดลาวเจริญคล้ายๆตลาดอินดี้ของเมืองไทยเลยได้ย่างเข้ามาแล้วเนาะภายในตลาดก็จะประมาณนี้เนาะก็มีสิ่งของที่เขาตกแต่งให้คนมาถ่ายรูปแบบนี้เลยเนาะทุกคนแล้วก็มีเก้าอี้มีบรรยากาศดีๆงามๆแบบนี้เนาะแล้วก็มีผู้บ่าวผู้สาวแหละ มาย่างเล่นมาถ่ายรูปหรือจะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะก็มีหลายคนเลยเนาะที่เห็น และนี่ทั้งเบิดก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆตลาดเนาะ และสำหรับด้านในของตลาดเนาะก็จะมีแบบมีโต๊ะให้ทุกคนแบบมาซื้ออาหารว่างนี่เนาะไปนั่งกินนั่นเองเนาะ จะเป็นพวกเบียร์พวกอีหยังก็มีครบเบิดทุกอย่างเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณหมู่เพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะและกดติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อ